มาสัมผัสกับเสน่ห์ของตลาดน้ำเก่าแก่อายุมากกว่า100ปี ที่ทุกวันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดคึกคัก มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติจากทั่วโลก แวะเวียนมาเที่ยวกันแบบไม่ขาดสาย ตลาดน้ำดำเนินสะดวก จากนั้นไปสนุกสนานกับการแสดงโชว์ของสัตว์ต่างๆ ชมความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องช้าง น้องลิง และไฮไลท์สำคัญ การนั่งช้างเที่ยวชมสถานที่ ลุยป่า ลุยน้ำ เป็นประสบการณ์ที่น่าลองสักครั้งในชีวิต กับที่นี่ช้างเผือกแคมป์ดำเนินสะดวก ต่อไปเอาใจสายมูกันหน่อย กับวัดชื่อดังประจำจังหวัดราชบุรี วัดมหาธาตุวรวิหารราชบุรี วัดเก่าแก่ที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวราชบุรี ใครที่มาเที่ยวราชบุรีห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ไปครับ ไปเที่ยวราชบุรีกัน เมืองเล็กๆที่จะสร้างประสบการณ์สุดยิ่งใหญ่ให้กับทุกคนครับ